เพื่อนคนหนึ่งก็ไปบอกเนเนวัดดาว และเนวัดดาวตอนนั้นก็บอกว่าผมคุ้นๆหน้าแกว่ะผมก็บอกว่าผมเนี่ยอยู่จรัญสี่สองแกอยู่วัดดาวแล้วไอเนวัดดาวก็มาบอกไหนไหนใครใครมองมึงหน้าอ่อนมึงแถวบ้านกูไอเนก็เอาแบบว่าเหมือนว่าช่วยผมอะไอเนบอกมึงไปให้ไอ้นั่นไปเรียกไปดิแล้วก็ไอเนก็หยิบรองเท้าอะเหมือนจะตบจะง้างตบหน้าไอ้นั่นไหนหน้าลายอะ
อ๋อ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับแขกรับเชิญเราเหมือนเดิมนะเด่นบางพลัดนะครับนะผม
เด่นบางพลัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ part สองแล้ว
Part สองครับ
part สองซึ่งบางคนยังงงว่าเฮ้ยทำไมมีแค่สองคน นะบอยเดอะฮักไปไหนนะจังหวะว่าบอยเดอะฮักนะครับมีธุระ
ธุระครับ
ธุระด่วนเดี๋ยวคุยเรื่องเด่นก่อนนะฮะแล้วบอยเดอะฮักตามมาติดๆเท้าความก่อนนะครั้งที่แล้วก็คือว่าฟื้นฟูนะ
ฟื้นฟู
ก้าวแรกของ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  การทำผิดนะเข้าไปฟื้นฟูนะครับเข้าไปสองรอบ
ใช่ครับ
นะประกันรอบแรกรอบที่สองประกันไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งไปที่ วิวัฒน์
วิวัฒน์
พลเมืองก็คือค่ายทหาร
ค่ายทหาร
เล่าจนจบแล้วนะใครยังไม่ดูนะย้อนไปดูนะ part แรกนะครับทีเนี้ย part สองนะที่ผมจบไว้กันครั้งที่แล้วก็คือก้าวเข้าไปในเรือนจำแล้ว ทีนี้เป็นเรื่องของเรือนจำและเรื่องของคุก
คุกใหญ่แล้วทีนี้
คุกใหญ่แล้วเนี้ยนะเพื่อไม่การเสียเวลานะผมต่อเลยดีกว่านะ เป็นโดนคดีก็คือคดีเก่าถูกปะคดีรับของโจร
คดีเก่าครับคดีเก่า คดีปีห้าห้าศูนย์หรือห้าหนึ่งนี่แหละประมาณนั้น
โดนคดีอะไรนะฮะที่เขา
ลักทรัพย์รับของโจรเลยเนี่ยครับ
ลักทรัพย์รับของโจรใช่ไหมเออ
เขาจะเขาจะพูดว่าสองอย่างนี้ว่ารับรับบางทีตำรวจเขาก็ถามว่าจะเอารับลักทรัพย์หรือจะรับของโจรแล้วแต่เราจะเลือกนะ
อ๋ออ๋อ อืม ก้าวแรกเข้าเรือนจำเลยเรือนจำ
พิเศษ
พิเศษทน
ทนครับผม
พิเศษทนนะ
เราก็เข้าไปมึนๆเหมือนเดิม
เป็นไง
ไอ้เป๋ไอ้ปองอ่ะ
ตอนนั้น
มึน
ใจคิดยังไงใจ
คือ ช็อตอะเรื่องมันช็อตอะมันกระทันหันเกินอะเราความรักเราหรืออะไรเงี้ยกำลังไปได้สวยเลยแบบว่าคนที่แบบว่าคนที่เรารักกำลังคุยกำลังแบบว่าคบอยู่ด้วยกันอยู่หลายหลายหลายเดือนเลยแล้วก็มาโดนจับปุ๊บเราต้องห่างกันแล้วอะทีนี้พอเข้าไปข้างในปุ๊บ
เข้าไปตอนแรกแดนแดนอะไรครับแดน
แดนห้าครับผมก็โอเคอยู่ในสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าคุณไม่รู้จักใครเลยคุณก็เขาเรียกว่านอนยกล้อไปขี่ฟีโน่ไป
ห้องนึงนอนกี่คนครับตอนนั้น
ห้องนอนห้องนอนนั้นประมาณสี่สิบห้าคน
โอ้โหสี่สิบห้าคน
สี่สิบห้าคน
โอ้ยเบียดนะ
เยอะนะครับเยอะ
เบียดนะ
สามสิบคนนี่ถือว่าแน่นแล้วนะ
แล้วภาพภาพมันจะเหมือนที่ฟื้นฟูที่ part แรกว่าที่เล่าสลับฟันปลาป่ะตอนนั้นนอนเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันแต่คือแต่คือที่ฟื้นฟูนี่คือจะยาวสามร้อยสี่ร้อยคนเลยแต่อันนี้คือจะเป็นห้องเล็กๆก็คือนอนเต็มที่กันแค่สิบยี่สิบคนประมาณนี้ที่แบบว่าอัดๆกันอ่ะ
เหมือนกันเลย อืม แล้วการกินการอยู่
ก็โอเคครับการกินกันอยู่โอเค
ดีกว่าฟื้นฟูที่เราเคยอยู่มา
ฟื้นฟูจะดีกว่านะเอาความคิดผมนะเพราะว่าฟื้นฟูเนี่ยคือผมว่ามันอร่อยมันก็แล้วแต่เรือนจำครับแล้วแต่คนปรุงด้วย
อ๋อฟื้นฟูดีกว่า อ๋อนะแต่แต่คือเรือนจำพิเศษทนนี้อร่อยกว่า
ใช่ครับ
ครับนะอ่ะพอเข้าไปปุ๊บ
เราก็ไปยืนมึนๆอยู่งั้นอ่ะมีคนมาทักเราเฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเราก็อ๋อเราก็ไปอยู่กับเขาเฮ้ยบ้านมึงอยู่ไหนอยู่บางพลัดอะไรเราก็ไปอยู่กับเขาเสร็จปุ๊บเราก็ไปเจอน้าคนหนึ่งที่เขาแบบว่าซีกับอาผมเลย
อื
ซีกับอาผมเลยเพราะว่าอาผมอะแต่ก่อนเขาเปิดบ่อนแล้วเขาจะเล่นบ่อนเล่นอะไรเงี้ยเขาเป็นนักเลงเก่าอาผมเขาก็เฮ้ยมึงมาอยู่กับกูไปอยู่เสร็จปุ๊บมันมีพวกมามองผมว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งขาวเว้ยหน้าตาดีแบบเหมือนเหมือนมองผมตัวเมียมองเหมือนมองผม
ม อ๋อตอนนั้นตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามครับ
ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามก็คือว่าหน้าตาเขาดีอยู่แล้วไงก็คือคือมองว่าแบบว่า
แบบว่า
ตัวอ่อนน่ะมองเป็นแบบ
มันมันจะมันจะเรียกได้หลายแบบว่าตัวอ่อน
อ๋อหน้าอ่อน
ว่า หน้าอ่อนเอาไว้อังเอาไว้กอดเอาไว้หอมแล้วก็
อ๋อ
พวกปั้นหน้าอ่อนให้เป็นจิโกซามูไรไขควงอะไรเงี้ย
มองเหมือนผู้หญิงอะอะไรอย่างงี้
เออ มันมองได้หลายแบบแล้วทีนี้มาขอแบบว่าเหมือนมาขอกอดผมขอหอมผมผมบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยเราก็
นะ อืม บนบนห้องนะห้องบนห้องเราอ๋อข้างล่างเลยเหรอ
มันข้างล่างครับข้างล่างแล้วทีนี้ผมก็เลยเอ้ยอะไรเนี่ยเราก็เดินไปบอกเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งก็ไปบอกเนเนวัดดาว และเนวัดดาวตอนนั้นก็บอกว่าผมคุ้นๆหน้าแกว่ะผมก็บอกว่าผมเนี่ยอยู่จรัญสี่สองแกอยู่วัดดาวแล้วไอเนวัดดาวก็มาบอกไหนไหนใครใครมองมึงหน้าอ่อนมึงแถวบ้านกูไอเนก็เอาแบบว่าเหมือนว่าช่วยผมอะไอเนบอกมึงไปให้ไอ้นั่นไปเรียกไปดิแล้วก็ไอเนก็หยิบรองเท้าอะเหมือนจะตบจะง้างตบหน้าไอ้นั่นไหนหน้าลายอะไอ้นั่นก็บอกว่าเอ้ยผมไม่รู้ผมโทษทีโทษทีคือไม่รู้ว่าแถวบ้านไอเนบอกไอ้สัตว์กูตบด้วยบาจาเลยเฮียไป
อ๋อ บาจาคือรองเท้านะเออรองเท้าบาจาเนี่ยนะ
หน้า รองเท้าบาจาบอกว่า เขาไอเนก็บอกว่าหน้าลายๆเดี๋ยวกูจะแทงให้หน้าเป็นรูเลยไปสัตว์ที่เลื้อยไกล ผมจำได้เลยแล้วไอ้นั่นก็ไป
อ๋อได้นั่นหน้าลายใช่ไหมที่มามามามองเราเหมือนผู้หญิงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ไอ้ไอ้นั่นมันหน้าลายแล้วสติมันไม่ดีด้วยมันเป็นบ้ามันรับยาประจำอยู่
อ๋อ
แล้วเราแล้วเราไปแบบมึนๆเออเออไม่รู้อีโนอีเนอะไรแล้วมันก็จะ
อ๋อ แล้วหน้าตาเรา
ใช่แล้วมันก็จะมันจะเกี่ยวเราเข้าไปนี่เราก็
ดีด้วย อืมนั่ง
ช่วงจังหวะเราเพื่อนเพื่อนเรามาบอกเราว่าเฮ้ยทำไมกูเห็นไอ้นั่นมันชอบมาสุงสิงอะไรกับมึงวะบอกแม่งไม่รู้ว่าแม่งจะมาอะไรกูก็ไม่รู้นะ
เออ เออ
เราก็เลยไปบอกเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไปบอกนี่นี่ก็ช่วยผม อีกไม่กี่วันผมก็ย้ายแดนไปอยู่แดนแดนหกไปอยู่ได้สักพักหนึ่งผมก็คิดมากเรื่องเมียก็โทรให้ทางบ้านตัดตัดยงตัดยอดอะไรไป
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บอยู่ดีมีชื่อย้ายเรือนจำผมก็ย้ายไปวัยหนุ่ม
ตอนนั้นตัดสินแล้ว
ตัดสินตัดสินวันแรกวันที่โดนจับเลยวันวันที่ขึ้น
อ๋อตัดสินเท่าไหร่ครับ
ตัดสินมาหนึ่งปีครับ
อ๋อหนึ่งปี
หนึ่งปีมันมันยิบจ้อยอ่ะ
หนึ่งปีก็คือไม่ได้เอาเสพที่ฟื้นฟูไม่อะไรไม่เอามาบวก
ไม่ไม่ครับ
อ๋อก็คือว่าตีเป็นรอบแรก
คือหนึ่งปีเต็มๆครับผม
ตีเป็นเข้าเข้าเรือนจำนะก็คือว่าเป็นคดีรอบแรกไปเลยถูกป่ะครับ
ใช่ครับ
วัยหนุ่มปทุม
ปทุมครับ
อ๋อวัยหนุ่มปทุม
โหทีนี้แหละแม่งคุยกันหนาหูเลยเฮ้ยแม่งไอ้นู่นตัวจี๊ดไอ้นี่ตัวคือแม่งร้อยพ่อพันแม่รวมรวมพวกนักเลงแบบว่าหูดื้อๆมาอยู่ที่วัยหนุ่มเราก็คิดโอ้โหเย็ดมากกูจะไหวป่าวะเนี่ย ใจใจไม่ดีแล้วใจไม่ดีแล้ว
แดนอะไรครับ
แดนห้าครับเป็นแดนแห่งความมั่นคงสูง
แดนห้า อ๋อ
ตอนนั้นเขากำลังปิดปิดปรับปรุงหรือทำอะไรแล้วก็เขาให้เราไปลงแดนนั้น
อืม
เราก็ไปตีธงคุยกับแดนนู้นเอ้ยยืนคุยกับเพื่อนอะ
ตีธง ตีธงก็คือตีธงในที่นี้ก็คือส่งภาษามือฮะภาษาใบ้
แบบแบบบูบูอะ
ถูกปะ ภาษาใบ้คือใช้มือใช้อะไรเงี้ยคือท่าทางนะครับเขาเรียกว่าตีธงนะครับอ่า
ใช่ ตีธง แล้วเราก็ไปไปยืนตีธงอยู่เงี้ย
เออ
บ้านไหนอะไรเงี้ยอยู่เอ้ยคือเราก็
แล้วเรารู้เรื่องไหม
เราก็พอ
เพราะว่าคนอยู่เก่ารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยอันนี้บ้าน
เออ
อันนี้อะไร
เราก็พอแบบว่า
ต่ออะไรอย่างงี้ไหม
คิดคิดเออคิดตามไปอ่ะเวลาเราเห็นใครตีธงเราก็ไม่มองเราก็เหมือนเหมือนเหมือนแอบดูลักจำเอาอ๋อเราก็
เออว่าเฮ้ยแปลว่าอะไรวะ
พอไปเจอเพื่อนปุ๊บอยู่แดนนู้นเราบอกฝากบอกอะไรเงี้ยให้มาบอกกันว่าเออนี่มาแล้วประมาณเนี้ยแล้วจังหวะนายมาเห็นพอดีเท่านั้นแหละหลังแอนเลยตีหลังแอนเพราะเขามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎเรือนจำ
และอย่างแดนนั้นเป็นแดนมั่นคงสูงแดนความมั่นคงสูงด้วยก็คือว่าติดต่อของพวกภายนอก
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือว่ามีพฤติการไม่ดีอ่ะในการที่เอ้ยมึงจะทำอะไรเอาอะไรยาเข้ามาเหรอหรือมึงจะเอาอะไรโยนอะไรเข้ามา
เออ ใช่ใช่เขาก็ เขาก็กลัวเรียกเราไปสอบเขาก็ตีก่อนแล้วก็ค่อยค่อยสอบพอเขาเห็นแล้วเขามองกล้องอยู่
อืม
เราก็แล้วกล้องกล้องเยอะมากคือ
เพราะว่าเป็นแดนความมั่นคง
ใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นเขากำลังทำขังซอยใหม่ๆเลยแล้วก็
อืมแต่ยังไม่มีใครไปอยู่กำลังกำลังกำลังปรับปรุง
แต่ยังไม่มี ปรับปรุงอยู่เลยครับ
ให้เป็นแดนความมั่นคงสูง
ใช่ครับพอสักพักหนึ่งมันจะมีจำแนกไปตามแดนตามนู้นตามนี้เราได้ถูกจำแนกไปแดนหก
อืม ก็คือตอนนั้นก็มีเราอยู่แค่ห้าสิบคนหกสิบคนนะที่ที่ที่ในในในแดน
แล้วก็มีคนเก่าอยู่ประมาณสิบคนอ่ะคนเก่าประมาณเขาเรียกเป็นเหมือนพวกผชล
อ๋อ อ๋อ
ตามแดนอ่ะมันจะมีอยู่แล้วเขาก็
ให้มาคอยดูเราอีกทีอะพวกนั้นอะอะไรอย่างงี้แทนเออ
ใช่ครับ ใช่ แล้วทีนี้ก็ผมมีรายชื่อย้ายไปแดนหกเพราะว่าผมโทษน้อยผมมาปีเดียว
อ่า
ผมก็ย้ายไปอยู่แดนหกแดนศูนยกรรมโหเราก็ใส่รองเท้าไปเนี่ยคือถอดไว้แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวโดนขโมยไปแล้ว คือผมถอดไว้เฉยๆเนี่ย
วันแรกที่เข้าไปในแดนหกอะ
ใช่ครับคือเรามึนอยู่แล้วอ่ะเราคิดแต่เรื่องข้างนอกเดียวเราไม่เคยคิดแต่เรื่องว่าจะใช้ชีวิตยังไงข้างในเลยเราคิดว่าเมื่อไหร่กูจะได้ออกแล้วจะได้ออกเงี้ย
อืม
เราก็ไปถอดรองเท้าไว้โดนเรียบร้อยโจรฟ้าแม่งสอยรองเท้าไปแล้ว
โจรฟ้า
แม่ง เหมือนฟงหวินอะแป๊บเดียวฟู่หายไปเลย
เออ เออทำไง
กลับมาเอา
งงเลย
ตีนตีนเปล่าเหมือนเดิมครับผมตีนเปล่า
อ่าแล้วพวกที่เรามาเอ่อที่เรามาย้ายมาด้วยกันน่ะแล้วจำแนกไปแดนหกกับเรามีมั้งไหม
มีมีมีไป
อ๋อก็มีเพื่อนไป
ไปแบบแดนละสิบกว่าคนแดนละเจ็ดคนแดนอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือว่าดูดูตามเหมาะสมดูโทษดูนู่นคดีคดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ดู ใช่ครับ แล้วก็ได้ผมก็ได้ไปอยู่แดนหกใช่ไหมแล้วก็
อืม
มันจะมีอะไรกองงานถุง
งานถุงร้อยถุง
โอ้ยผมก็ ร้อยถุงไปเถอะ
อ๋อ
เพราะเราตัดยอดตรงนู้นแล้วเราจะไม่ได้ตัดยอดตรงนี้เราก็ร้อยเถอะร้อยทั้งวันเลย
อืม
ร้อยหน้าเมื่อยเลยร้อยเถอะ
ก็คือว่ามีไม้อยู่อันหนึ่งมีเชือกฟางเสียบแล้วก็เป็นถุงที่เป็นรูนะที่เป็นถุงหิ้วที่แบบว่าถุงรูดอ่ะฮะ
ใช่ ร้อยเถอะ ถุงตามตลาดนัดอะ
อ่าถุงตามตลาดนัดที่เป็นถุงรูดอ่ะถุงกิโลอ่ะถุงที่แบบว่าหลายๆใบอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ปึงหนึ่งก็จะมาจะมีประมาณสัก
ยอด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 กองงานเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยครับ
แปดร้อย
แปดร้อยครับ
ต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้น
หน้า หน้าเมื่อยเหมือนกันอะ
ก็คือแจกยอดตอนเช้าถูกไหม
ใช่แล้วตกตอนเย็นนี่คือต้องเสร็จบางคนนี่แบบว่า
โห แล้วเสร็จไหม
ไม่เสร็จผมไม่เสร็จผมไม่เสร็จแล้วทีนี้ผมผมยังติดต่อญาติพี่น้องผมไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าผมย้ายมาถ้ารู้ว่าผมย้ายผมก็ได้ตัดตัดเหมือนเดิม
เออ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกลองนึกนะก็คือถุงเนี่ยถุงเนี่ยถุงร้อยเนี่ยแล้วแล้วแปดร้อยอ่ะคิดดูดิกว่าจะเสร็จร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็โอ้โหถ้าคนไม่ค่อยเป็นอ่ะคนเพิ่งไปทำใหม่ๆเนี่ยมันมันเป็นชั่วโมงนะ
ใช่ มันแข็งนะมันมือมันแข็งนะ
มันเป็นชั่วโมงนะเออแต่ถ้าแบบคนเป็นแล้วปุ๊บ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 คือไม่ถึงครึ่งวันอ่ะเสร็จแล้วถูกป่ะแปดร้อย
เหมือนเครื่องอ่ะ ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหสำหรับคนใหม่ผมไม่ได้หรอกนะโอ้โหนั่นไง
มันมีพวกที่แบบว่ายอดฝีมืออ่ะพวกยอดฝีมืออ่ะมันจะรับรับงานเนี่ยห้าร้อยถุงใช่ไหมเอาหนึ่งซอง
อืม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  นี่นะติด
บางทีก็นมสองกล่องอะไรเงี้ยแล้วแต่ความเหมาะสมผมจำได้เลยวันนั้นผมทำไม่เสร็จเนื่องจากขิงเยอะไปหน่อยนึงคุยกับเพื่อนเยอะไปหน่อยแบบว่า
อืม โมขี้โมอยู่
ขี้โม้ขี้ ซุยขี้ขิงไงแบบว่าเฮ้ยมึงแถวแถวบ้านกูเหรอเออ
เออซุยขี้ขิง สิงขี้คุยนะซุยขี้ขิงสิงขี้คุย
สิงขี้คุยแล้วก็คุยไปเรื่อยคุยนู่นคุยนี่แล้วก็ฟงฝิ่นไปเรื่อยอ่ะแล้วก็ไม่เสร็จ
เออ ไม่เสร็จเป็นไง
เราก็เราก็ต้องเอางานที่เหลือของเรา
อืม
ไปคืนไปคืนนายมา
เหลือเท่าไหร่วันนั้น
สามร้อยกว่าได้เขาก็จับอย่างนี้เลยปึ๊บ เปี้ยมาให้เราก็
ฮะ
ก็คือเราทำไม่เสร็จอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าระบบเขาจะเป็นแบบนี้ระบบสัมผัสเลยระบบสัมผัสแล้วก็โดนปุ๊บอ๋อ
ลั่นเลยไหม โอ้รู้เรื่อง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้กูต้องเสร็จพรุ่งนี้ก็ใครจะมาฟงมาฝิ่นอะไรกูไม่เอาแล้ว คือโดนทีเดียวเริ่มแหยงแล้วโดนทีเดียวเริ่มแหยงแล้ว โดนทีเดียวเริ่มแหยงแล้ว
แล้วเออแล้วสมมติไปฝากวันนี้ปุ๊บพอโดนตบไปทีปุ๊บแล้วสี่ร้อยที่เขาที่เราเหลือเนี่ยสามร้อยที่เราสี่ร้อยเออที่เหลือเนี่ยพรุ่งนี้เขามาทบยอดเราไหม
สามร้อยที่เหลือ ไม่ครับมันก็เหมือนรับยอดใหม่
ไม่ อ๋อ
ก็เหมือนเราเราเคลียร์เคลียร์ไปแล้วปุ๊บ
อ๋อก็คือจบไปแล้วจบด้วยการโดนตบไปทีก็คือจบไปแล้วสามร้อย
จบไปเลยแผลนั้น ใช่ครับ คุกผมบอกให้นะเยาวชนทุกวันนี้นะไอ้พวกที่บอกว่าเพื่อนมีเรื่องหรือไอ้กูจะไปนู่นไอ้กูจะไปวิ่งราวเอาเงินไปซื้อยาจะไปลักทรงลักทรัพย์เขาผมบอกเลยไม่ดีคุกมันไม่ใช่เรื่องสิ่งที่น่าเข้านะเข้าไปมึนๆหรืออะไรเงี้ยมันลำบากอยู่แล้วคุกอะขึ้นชื่อเขาว่าคุกอะมันลำบากอยู่แล้วมันไม่ไม่มีที่ไหนสบายหรอก
อืม อืมนี่ฮะ
นอกจากคุณมีตังค์หรือมีเพื่อนหรือมีคนที่รู้จักเยอะๆคุณจะสบายแต่มันก็ไม่สบายเต็มร้อยหรอกอยู่ข้างนอกดีกว่า
อืม นั่นแหละฮะ อืมนี่นะฮะ
เนี่ยสอนเยาวชนไว้ครับ
อ่ะก็คืออยู่ก็อยู่อยู่ในแดนหกก็คือจบก็คือว่าทำยอดร้อยถุงเงี้ยไปยันปล่อยเลยถูกป่ะถูกป่ะ
คือช่วงนั้นมีอภัยมาพอดี
อภัยโทษนะครับอภัยโทษนะ
อภัยโทษนะแล้วทีนี้ผมก็ได้ลุ้นชื่อผมแรกๆเลยเพราะว่าโทษต่ำปีผมชั้นกลาง
อืม
คือติดคุกครั้งแรกชั้นกลางผมก็ได้สิทธิที่จะออกไปช่วยเหลือสังคมตอนนั้นน้ำท่วม
อืม
ปีห้าสี่น้ำท่วมพวกปทุมพวกแบบว่ากรุงกรุงเทพอะไรเงี้ยน้ำท่วมเราก็ได้ออกไปข้างนอกมีชื่อย้ายไปช่วยเหลือแบบว่าสังคมอะไรเงี้ย
บำเพ็ญประโยชน์อะไรพวกนี้
ทำ ใช่ครับได้กลับบ้านรอบแรก
อื
หลังจากนั้นมาก็อุ้ย
มโชคดีนะนี่นะ
แล้วอย่างนั้นผมก็อุ้ยดีว่ะดีจริงๆที่ได้พระราชอะไรเขาเรียกว่าอะไร
นะ ครับพระราชอภัยเออพระ
พระราชทาน พระราชทาน
พระราชทานอภัยโทษ
อภัยโทษ
เออนี่นะฮะประเทศเราเนี่ยนะไม่ได้มีประเทศเดียวแล้วผมว่านะ
ใช่ครับโอ้เราได้เราได้แล้วเราไม่อยากทำผิดแล้วอะคือเขาให้อภัยแล้วอะ
อืมอืม
เราก็ได้กลับบ้านแล้วหลังจากนั้นก็ผมก็โดนเสพอีกนะผมก็โดนเสพเข้าออกอยู่เงี้ยอีกสองครั้งเสพอีกสองครั้ง
อืม อืม
แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งโดนคดีเก่าเมื่อปีห้า ห้าหนึ่งไปรื้อมาจากไหนไม่รู้เอ้ามีคดีเฉยเลย
เราทำไว้จริงป่ะหรือว่าอย่างงี้
ใช่แต่คือผมผมก็ผมเกมไปหลายรอบแล้วแต่ทำไมรื้อไม่เจอแต่อยู่ดีๆวันนั้นอ่ะตำรวจตำรวจบุกมาบ้านผมจะมาจับจับยานี่แหละแต่คือเจอยาเจ็ดเม็ดแล้วก็ไปสอนอแล้วก็ไปรื้อประวัติคีคอมมามีคดีหนึ่งผมก็งงเอ้ามีคดีได้ไงวะเนี่ย
อ๋ อ อืม เออ
แต่เราอ่านสำนวนสำนวนอ๋อใช่แล้วเราเคยทำเราก็เลยติดที่นี่ก่อนฝั่งธนแล้วก็มีรายชื่ออายัดมาที่แดนนนท์
ย้ายเขาเรียกว่าย้าย
อายัดครับ
อายัด
อายัดมาปล่อยจากนู่นแล้วตำรวจที่นี่ก็ไปอายัด
อายัดเดี๋ยวของคดีนี้อ๋อ
ใช่ครับ เราก็ไปอายัดมาแล้วทีนี้ดูเดือดเลยที่นนท์เนี่ยดูเดือดมาก จะมีเรื่องกันบ่อยมาก
ตอนนี้คนนี้เรือนเรือนจำนนท์แล้ว
ใช่ครับ
นะเรือนจำนนท์แล้ว
แต่นนท์นี่คือใกล้บ้านหน่อย
แล้วมันเหมือนว่าเพื่อนเราก็เหมือนเด็กนนท์เด็กอะไรก็คือเยอะ
มันมันเป็นเขตเชื่อมต่อกันกรุงเทพกับนนท์
อ่า
เราก็เอ้ยมีคนมาทักเราเว้ยเออกูไม่เหงาแล้วคือแล้วเราเราเริ่มหลายรอบแล้วไปมาหลายคุกแล้วทีนี้เริ่มเริ่มแข็งแกร่งแล้ว เริ่มแบบว่ามีลงมีลายออกมาแล้ว
แล้ว คือ คดีอะไร
ลักทรัพย์ครับ
ลักทรัพย์
ตัดสินมาสองปีอายัดจากนู่นนู่นปีหนึ่ง แล้วอายัดมาอีกสองปี
ก็คือว่าปล่อยอย่างนู้นก็คือว่าไม่ได้ออกข้างนอกเลยตำรวจไปรับมานี่เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมบอกให้นะยามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคุณไปวิ่งลงวิ่งราวดูดดูดยาใช่ไหมคุณไม่มีตังค์ซื้อยาคุณก็ต้องไปวิ่งราวไปปล้นไปกระทืบเขาไปกระทืบเด็กวัยลงวัยรุ่นเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อยา
อ๋อ
เนี่ยผมทำมาหมดแล้วแล้วเราก็ต้องลุ้นนะว่าเราจะมีคดีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ผมก็มีมาปุ๊บเราก็ต้องไปรับผลกรรมของเราที่เราต้องทำไว้
อืมไอสิ่งที่เราที่ที่เราทำเขาไปอ่ะบางทีเขาไปแจ้งความเราก็นึกว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรนึกว่าจบจบไปแต่ที่ไหนได้มันอยู่ในสำนวนไปแจ้งความแล้วอะไรแล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แต่เราไม่รู้ตัวพอรู้ตัวอีกทีโดนอย่างเงี้ยอายัดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเราก็อยู่แดนนนท์ไปสักพักหนึ่งเจอเพื่อนเจออะไรเยอะแยะมาทักกันเลยแบบว่าพูดกันว่าอ๋อไอ้นี่เด่นอยู่นี่นี่นี่พี่คนนึงเขามารับผมไปอยู่ในบ้าน
อ๋อ อืม
ต่อตวนตลิ่งชัน
อืมอืม
เขาก็มารับผมไปอยู่บ้านเขาบอกเอ้ยเด็กที่ไหนฝั่งธนผมบอกผมอยู่บางพลัดเขาเลยรับผมเข้าไปอยู่บ้านพอไปอยู่บ้านเสร็จปุ๊บเริ่มมีอะไรแบบว่าตื่นเต้นทุกวันน่ะ
อืม
มีเรื่องกันทุกวันเพราะฝั่งธนนี่ก็คือดื้อไปอยู่เรือนจำไหนก็ดื้อไปอยู่เรือนจำไหนก็เกเรเขา
อืม อืม
เจ้าถิ่นมาเกเรก็ไม่ค่อยยอมชอบสู้ชอบอะไรกันมีเรื่องกันบ่อยมากจนแบบว่าครั้งนั้นน่ะคือหนักสุดเด็กในบ้านไปโดนบ้านอื่นรังแกแล้วทีเนี้ยไม่ยอมผมก็บุกยกพวกไปเลยก็ไปซัดกันนัวเนียเลยปุ้งปั้งคือเรามีน้อยอ่ะแต่เขามีเยอะเราก็สู้เขาไม่ไหวเราก็ผมมาหลังหลังหลังพิงกำแพงเลยหลังพิงลูกกรงเลยมันล้อมมาเลยมันปิดกล่องอ่ะเขาเรียกว่าปิดกล่องคือล้อมรอบเราเลย
อ๋อ แล้วเรามีประมาณกี่คน
ยี่สิบคนได้อย่างที่แบบว่าตัวที่แบบเจ๋งๆในบ้านอ่ะ
แต่ของเขา
ของเขาก็คือประมาณสองร้อย สามร้อยคนได้ที่ล้อมเราอยู่
ใกล้เคียงกันนะสองร้อยกับยี่สิบ
สู้ไม่ได้จริง
มีมีอาวุธไหมตอนนั้น
คือตอนนั้นไม่มีอะไรครับคือเสื้อเปล่าเลยผมก็ใส่แม่งเลยเราไม่สนเลยว่าเราเป็นตายคือเราใส่อยู่อย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมือเปล่าครับ
มือเปล่าวิ่งมือเปล่านะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ดึงซ้ายดึงขวาเย่อเสื้อไปเย่อเสื้อมา คือเสื้อผมลุ่ยเลย
อืมใครพวกกันเองพวกกันเองเหรอ
แม่งเยอะผมก็ใส่ ไม่
อ๋อพวกมาพวกพวกฝั่งตรงข้าม
พวกฝั่งข้าม เพราะมันลุมเราอยู่
อ๋อ
เหมือนเหมือนห้าคนลุมเราอ่ะเราคนเดียวเราก็ยืนสาวยืนใส่อยู่เงี้ย
อ๋อ
เราหันไปทีนึงคือเพื่อนเรานอนแอ้งแมงอยู่แล้ว
อืม
ปากเปิบ หน้าเนิบบุงเบี้ยวเลยเพื่อนเรานอนอยู่ข้าง
อ๋อ โดนอะไรหน้าเบี้ยวหน้าเบี้ยว
โอ้โหก็
อ๋อ
เขาเข้ามาลุมไง
อ๋อหลายคน
แล้วจังหวะเพื่อนผมมัน
นึกว่าโดนไม้โดนอะไร
มันรับยาประจำมันสมองหรืออะไรสั่งการช้าแล้วก็หันไปโอ้ยเราก็ยืนสาวยืนใส่ไอ้พวกที่อยู่ฝั่งข้างหลังผมอะที่มันอยู่หลังลูกกรงมันก็บอกไอ้เด่นไอ้เด่นข้ามมาไอ้เด่นข้ามมาเราข้ามไม่ได้แม่งดึงแม่งเย่อเสื้อแม่งโห
อืม อ่า อืม
เราข้ามไม่ไหวอะพอเราจะดึงพอเราจะปีนข้ามไอ้นี่ก็ดึงเราลงมาเราก็ลงมาต่อยมันอีก
อืม
ลงมาใส่อยู่กันเนี้ย
ก็คือว่าโดนด้วยต่อยกันด้วยโดนด้วยต่อยกันด้วยถูกป่ะเพราะโดนลุมอ่ะมันปิดไม่อยู่อยู่แล้ว
จ ใช่พี่ ลุมไม่ไม่อยู่อะพี่
อืมอืมอืม
หลายมือเหลือเกินอะ
อ่า
สองมือไปสู้อะไรกันสิบมือแล้วมันลุมกันไอ้นี่ลุมนี่ไอ้นี่ลุมนี่ลุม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 
อ่า อ่า
เราก็ไม่ไหวแล้วปีนเนี่ย ถามว่าเราเราสู้สุดแรงแล้วอะเราไม่ไหวแล้วซ้ายขวาเรามีเต็มไปหมดเลยคือเราก็ปีนข้ามมาทีนี้ผู้คงผู้คุมเขาบอกว่ามึงนั่งลงมึงนั่งลงมึงนั่งลง
อืม
บอกมีเรื่องอะไรกันผมไม่รู้เนี่ยบ้านผมเหมือนบอกโดนรังแกเนี่ยผมก็มาช่วยบ้านผมแล้วก็ได้ย้ายวันนั้นย้ายเรือนจำเลย
ย้ายเรือนจำเลย
ย้ายทั้งบ้าน
ย้ายทั้งบ้านเลยบ้านใหญ่ไม่ได้ย้าย
คือ ต้นเหตุอะ
ต้นเหตุไม่ได้ย้ายเลยสองร้อยกว่าคนเนี่ย
ไม่ได้ย้ายคือ คือเขาจะเอาพวกหัวหลักๆอะประมาณสี่ห้าคนอะของบ้านนู้นอะเข้าแดนพิเศษไป
ของทางนู้นอ่ะ อืม
แล้วเขาจะเอาพวกผมอะเข้าแดนพิเศษผมบอกผมไม่เข้า
อืม
ผมไม่เข้ายังไงผมก็ไม่เข้า
เออ
นะเป็นตายเข้าไปเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องกันอีก
เออ
มันต้องมีแผลแก้ไปแก้กันมาไม่จบไม่สิ้นแน่นอนเขาก็ใส่จับใส่ตวน
เออ แล้วออกมากี่คน
ออกมาเจ็ดสิบคนได้
อ๋อทั้งบ้านเลยว่างั้นเนอะ
ทั้งบ้านเลยเกือบร้อยชีวิตอะแต่มันมีแบบว่าพวกแบบแก่ๆพวกเด็กๆก็มี
อืม อ๋อเขาก็ไม่เอามา
เราก็เลยบอกว่ามึงไปเหอะมึงเข้าไปอยู่ไปดูบ้านเหมือนเดิมเดี๋ยวพวกกูไปเองอะไรเงี้ย
เออ เออ
บอกพี่โอเคแล้วเราก็ให้กุญแจอะไรเงี้ยเราก็บอกเนี่ยกาแฟกาแฟอยู่ในเก๊ะเก๊ะทรงสุภาพน่ะผมเพราะผมว่าตอนนั้นผมใกล้ปล่อยแล้วผมเหลือประมาณอีกสิบกว่าวันคือย้ายไปเนี่ยมันไม่ได้ไม่ใช่ว่านี่นะย้ายไปไปอยู่ที่เดิมอีก
ที่ไหน
อุ้มไปวัยหนุ่มเหมือนเดิมอีก
วัยหนุ่ม
ซึ่งตอนนั้นผมอายุประมาณยี่สิบเก้าแล้วอุ้มผมไปวัยหนุ่ม
เหรอ
คือไปตกแดนเดิมเลยแดนหกแล้วคือ ความเป็นอยู่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
อืมห่างไปกี่ปีที่กลับไปเยือนถิ่นเก่า
ระบบใหม่อ่ะ สามปีสี่ปีสี่ปีได้
สามปีอ๋อการเป็นอยู่ก็คือว่าคุกเนี่ยผมบอกให้เลยการเป็นอยู่จะเปลี่ยนไปเรื่อยถูกป่ะ
ใช่ใครเข้ามาคุมใครเข้ามาดูแลต่อแล้วก็เปลี่ยนระบบในเรือนจำใหม่
อืม
คือมีระเบียบมากขึ้นจากแต่ก่อนสูบบุหรี่ดูดยาทรงยาเส้นได้เดี๋ยวนี้เริ่มไม่มีแล้วไม่มีเลยแม้แต่มวนเดียวก็ไม่มี
อืม
ถ้าอยากกระดูดก็คือต้องเสียนมเสียเงินซื้อหลายบาทหน่อยเราก็เลิกที่จะเลิกไม่ดูด พอลงแดนปุ๊บเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยเขาก็มาชิมเราละนักเลงเหรอปุ้ง ปุ้งปุ้ง
ผู้คุม
ใช่ครับคือเราเขาก็คิดว่าเราอ่ะ
อ๋อเจ้าหน้าที่ พวกเจ้าหน้าที่
เราใส่ตัวย้ายมาเขาคิดว่าเราอ่ะเกเรบ้านอื่นแล้ว
อ่า
และเรือนจำนั้นอ่ะรับไม่ไหว
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
แล้วก็เลยได้ย้ายมาแต่จริงๆอ่ะพวกผมอ่ะโดนกระทำ
อ่า
พวกผมไม่ได้เป็นคนกระทำ
ก็คือเขาไม่ฟังอะไรหรอก
เขาไม่ฟังเขาก็
เออ
ชิมอ่ะ
เหมือนเก็บยอดอ่ะ
เออไอ้ไอ้นู่นมาปุ๊กไอ้นี่มาตุ๊กไอ้นั่นก็มาตึกตึกตึก
อืม อืม อืม
ผมเป็นผมไม่ได้เป็นคนผิดผมไม่ได้เป็นคนเริ่มเข้าใจป่ะแล้วทีนี้เราก็อยู่ไปคือหวาดระแวงไปหมดเลยตวนก็ดัง
อืม อืม
จะเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยและห้องพักอ่ะห้องพักเวรอ่ะก็อยู่ใกล้ๆแล้วผมก็ต้องเดินแบบว่าเดินแบบไปเยี่ยวข้ามคืนอ่ะ
ก็คือระแวงไปหมดอ่ะ
เช้ามาขายขังปุ๊บเมื่อคืนใครเดินช่วงเวลานี้เวลานี้ผมครับไอ้นู่นผมครับไอ้นี่คือรับจบปุ๊บ นู่นจ้า
เป็นไง
ใส่ตวนไปแบกท่อนซุงไปแบกท่อนซุงท่อนเท่านี้สองคนอ่ะเหมือนเหมือนหีบศพอ่ะ
<laughs> เออเออ
หัวหัวหัวท้ายอ่ะ
กลางแดดเหรอ
แล้วแล้วก็เดินรอบสนามฟุตบอลอ่ะ
เออ
ไม่เดินด้วยบางทีแม่งใช้ไม้อ่ะเดินไปไล่ตีอ่ะไล่ตีหลังอ่ะ
อืม
ไล่ตีหลังอ่ะแล้วใส่ตัวน่ะเดินก็ลำบากแล้วต้องมาแบกท่อนซุงอ่ะ
เออ
คิดดูแล้วแดดก็ร้อนอ่ะ
โอ้โห
ผมบอกให้เลยนะตอนนั้นที่ผมออกมานะ คือหลังผมหน้าผมแบบเป็นเปาจิ้นเลยดำเมี่ยมเลยอ่ะผมจะปล่อยแล้วอีกสิบกว่าวันแล้วต้องฝึกทุกวันอ่ะนั่งตากแดดหรือนอนกลางแดดทุกวันเลยแล้วคิดดูพวกแบบว่ามกรากุมภาแดดร้อนมาก
ดำ อืม อืม
แล้วเราก็ฝึกอ่ะเชื่อป่ะว่าโอ้โหพอขึ้นเรือนนอนปุ๊บเราแทบจะไม่อยากอาบน้ำนอนเลยเราอยากจะแบบว่าเพลียแล้วหลับไปเลยอ่ะ
มันเพลียไงนะ
คือมันเพลียมันแดดทั้งวันอ่ะ
โหแล้วตวนโดนแดดโดนความร้อนนะโอ้โห
โอ้โห
ขาเขอพองไหม
แล้วนี่โทษทีนะเวลาใส่ตัวใช่ไหมครับมันจะใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วคิดดูเวลาคุณเดินแล้วมันแกว่งแกว่งแกว่งอ่ะมันเป็นสนิมมามันกัดมันกัดเข้าไปในเนื้อคุณอ่ะ
กัดข้อเท้านะ
โหแล้วแม่งพองอ่ะแล้วผมก็เอาเชือกเอาอะไรพันเอาผ้าพันแม่งแม่ผมพันด้วย
เนี่ยนะใคร
คือ
ใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะหาภาพประกอบนะตวนนะตวนเนี่ยฮะตวน
บีบ ตัวน่ะมาใส่ข้อขาสองข้าง
อืม
แล้วผมก็มัดกับจับหมู ดึงอย่างนี้แล้วผมก็ วิ่งแบกท่อนซุงอ่ะแล้วเราก็โอ้ยเหี้ย
ไม่ต้องหรอกแค่ขาธรรมดาเนี่ยแล้วแล้ววิ่งแบกท่อนซุงใหญ่ๆนี่ก็แย่นะ
แย่แล้ว
แล้วใส่ตัวอีกก็สับไปชงเก้งชงเก้งมันก็มันก็สีกันเนื้อแล้วข้อเท้ามันก็อักเสบก็คือเป็นแผลเอาง่าย
ใช่ครับ ใช่ แล้วมันก็แบบโอ้โห แล้วอย่างนั้นไม่พอนะคือ ผมแบกท่อนซุงเงี้ยมาตีผมเนี่ยมาตีหลังผมอะแล้วเขาจะคือแม่งพองเลยอะ
ๆอืม
มันเป็นพองน้ำใสๆเต็มหลังเลยอะ
เออ
เต็มหลังจริงๆ
ย้ายไปในโทษสถานในที่ที่ที่ทำความผิดไปเนี่ยก็คือต้องฝึกระเบียบในกลางสนามถูกป่ะมันจะไปไปนั่งธรรมดาอะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม จะไปนั่งซับมงซับมาดไม่ได้เลย
เพราะว่าต้องไปฝึก ฝึกแถวฝึกระเบียบเอาง่ายๆเอาไปฝึกระยะเวลาเป็นไงเท่าไหร่
จริงๆอ่ะเขาให้ฝึกเดือนหนึ่งเต็มๆเลยแล้วขังซอยเดือนหนึ่งแต่ผมใกล้ปล่อยแล้วไงผมเหลือสิบเก้าวันหรือเท่าไหร่นี่แหละ
อืม อืม อืม
ผมใกล้ปล่อยแล้วเพราะผมรู้ว่าตัวเองใกล้ปล่อยแล้วผมก็เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าเตรียมข้าวของผมซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าใหม่หมดเลยเตรียมไว้ในเรือนจำนี้แต่เวลาเราโดนย้ายอุ้มย้ายมาปุ๊บเราไม่ได้ซื้อผ้าอะไรมาเลยแล้วจำได้เลยวันนั้นอ่ะ ใส่เสื้อสีกางเกงสีแต่ระเบียบเขาเปลี่ยนใหม่แล้วระเบียบไม่มีแล้วเสื้อผ้าสีเสื้อ ตาห่านกางเกงจับหมูอะไรเงี้ยพอ
กลับไปอีกครั้งก็คือว่าไม่มีแล้วที่จะใส่เสื้อสีที่เป็นสีฉูดฉาดที่มันสีนู่นสีนี่ก็คือว่า
ใช่ แต่งหล่อไม่ได้แล้วอะ
ใส่ที่เขากำหนดให้คือสี
ขาว
ขาวกางเกง
กับเกงดำอย่างเดียว
กางเกงดำเท่านั้น
ใช่ครับผมใช่พี่
ถูกไหม กางเกงสีก็คือให้ไปใส่ในวันวันเสาร์อาทิตย์
ใช่วันหยุดวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์จะใส่ได้แต่วันธรรมดาเนี่ยคือต้องกางเกงสีดำอย่างเดียว
อ่า ต้อง อ่าก็เหมือนว่าเหมือนเหมือนนักเรียนอ่ะให้ใส่ชุดนักเรียนไปเรียนก็คือว่าต้องเหมือนกันหมด
ใช่ ใช่ครับผม
ถ้ามีใครฉูดฉาดมาเรียกไปตี
คือระเบียบมันเปลี่ยนไปเข้มเข้มข้นมาก และเชื่อว่าคนอื่นเขานั่งกินข้าวกันปกติแต่พวกผมอะต้องนั่งกินข้าวกันกลางแดดสนามบอลอะที่แดดร้อนๆอะเพราะผมความผิดกันมาญาติเยี่ยมก็ออกไปเยี่ยมได้แต่เป็นมันเป็นเยี่ยมเยี่ยมจอ
อื
ไม่ได้เยี่ยมแบบว่าหน้าหน้าเห็นกันเป็นเยี่ยมจอแต่ถ้าเป็นแบบว่าคนเก่าๆเขาจะให้เยี่ยมแบบว่าเห็นหน้ากันผมก็โดนฝึกอยู่ประมาณสิบกว่าวันอะโคตรท้อเลยผมหันไปมองคนข้างๆผมร้องไห้เลยโอ้ยกูไม่น่ามาเลยโอ้ยรู้งี้กูอยู่ที่เดิมดีกว่าเราบอกเฮ้ยไม่เป็นไรสู้ๆแล้วมึงกับกูตกสถานะเดียวกันอะไรเงี้ยปลอบใจกันมันปลอบใจมันปลอบใจเราอยู่เงี้ยแล้วมันบอกโอ้ยเฮียกูโคตรเข็ดเลยเราบอกเข็ดเหรอไม่ไปเข็ดเลย
ม อืม อืม เออ เออ
นี่แค่นี้มันยังยังยังไม่น้ำยังแค่น้ำจิ้มเอง
อ๋อไปปลอบพูดอีกพูดปลอบใจ
เราก็พูดปลอบใจพูดแบบข่มมันไปอีกอะ
อืมอืมอืม
แต่พอเราอยู่ไปสักพักหนึ่งทีนี้มันจะมีเวรนายที่ดุๆอ่ะก็เข้ามาเข้มงวดเราแล้วเข้ามาขอชงขอแบบว่าเอ้ยมึงย้ายอะไรมาฮะ
อืมโดนอีกแล้ว
มึงสักของเหรอ
เออ
ฮะเหนียวเหรอ
เออ
โหคือ ปึ๊กอย่างนี้
เออ
เนี่ยแค่เขาง้างปุ๊บผมยกงี้ปุ๊บอ๋อเป็นมวยเอาไม้มาแล้ว
<laughs> หาเป็นเพชรมวยอีก
เนี่ยผมนะและและคุก
ไม่ปิดก็เจ็บดิ
คุกเนี่ยคุกที่เนี่ยนั่งชันเข่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะนักเลงนั่งนั่งนักเลงโอ้โหคืออะไรผมผมงงอ่ะ
โอ้โหอะไรก็โดนเว้ย เออ
แต่ไม่รู้ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปอะไรยังนะคือใช้ระบบแบบว่าสัมผัสอ่ะมือถึงตีนถึงอ่ะ
ก็คือณตอนนั้นเวลานั้น
แอะเออนิดนึงอ่ะคือพูดอะไรแบบแอะ
ไม่ได้
ปุ้ง
ผิดบท
คือผิดหมดเขามองเราผิดอยู่แล้วเขาแบบว่าเหมือนเราย้ายแบบว่าความผิดมาเขาไม่ได้มองว่าเราดีเขาไม่ค่อยไม่ค่อยฟัง
อืม อืม อืม
แล้วจังหวะเขาแบบว่ามีเหมือนเหมือนวอถึงกันอะว่า จัดแม่งหนักๆเลยเพราะว่าไอ้นี่ชุดนี้ย้ายไปอะไรเงี้ยเราก็เราไม่รู้จริงว่าเราเราหรือเรารับข่าวเท็จมาหรือเปล่าไม่รู้นะผมแม่งก็ซ้อมเราหนักเหมือนกันก็อยู่ได้สักพักหนึ่งโหมีชื่อเราปล่อยแล้ว
อืม โอ้
แต่เพื่อนน่ะเพื่อนที่อยู่ข้างหลังอะจดไอ้นี่มาเต็มเลยจดเบอร์ทงเบอร์โทรแบบว่าจะฝากเราโทรไปข้างนอกเราก็จดใส่ในในกางเกงด้านในเลยเราก็ออกไปโทร
โห ไม่มีอภัยรอบนี้ไม่ได้ปล่อยอภัย
ไม่ได้ปล่อยภัยครับชนป้ายครับ
เออ ชนป้าย
แล้วก็ออกมาโทรหาคนนู้นคนนี้ให้เขา
ก็ปล่อยที่เรือนจำไอ้หนุ่มแหละ
ใช่ครับ
รอบนี้
ก็ปล่อยแบบมึนๆเลยพี่แบบว่าอะไรวะเนี่ยกูจะไปเริ่มต้นตรงไหนวะเนี่ย แล้วอยู่ปทุมเนี่ยแล้วจะกลับยังไงวะเนี่ยคือมึนเลยแล้วจังหวะมีมีคนเขามาเยี่ยมพี่ท่านหนึ่งแล้วผมเคยดูรูปเขาตอนที่อยู่ในเรือนจำอ่ะเราจำได้เฮ้ยคนนี้แฟนคนนี้คนนี้นี่มาเราก็เลยบอกเฮ้ยพี่มาเยี่ยมพี่พี่มาเยี่ยมคนนี้เหรอเออผมก็เลยขอใส่รถเขากลับมาเขาก็เลยมาส่งผมแถวใกล้ๆบ้านแล้วผมก็นั่งแท็กซี่มาถึงบ้านแล้วก็ให้ทางญาติพี่น้องผมจ่ายให้เพราะว่าเงินจากบุ๊กอันนู้นอ่ะเงินจากบุ๊กอันเรือนจำเก่ามันยังไม่โยกมาให้
อืม
ก็ประมาณนี้พี่ที่ออกมา
อ๋อ โอ้โหเนี่ยนะฮะนะที่ผมนั่งฟังมาเนี่ยนะผมจะบอกให้เลยว่า อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่แบบผมเห็นว่าเป็นการที่แบบว่าติดคุกแล้วมันไม่สบายแน่นอน
ไม่สบายครับผม
นะ ทำอะไรก็โดนพูดนิดพูดหน่อยก็โดนไอ้นั่นก็เตะไอ้นั่นก็ตบไอ้นี่ก็ตบ
ขึ้นชื่อว่าคุกมันไม่มีดีหรอกแต่คือ
อืม
อยากพูดถึงแบบว่าคนที่อยู่ข้างนอกยังไม่เคยรับโทษหรือยัง
ได้สัมผัส
ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะโทษ
อืม
ผลของการคุณทำผิดที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อืม
คืออันไหนเลิกได้เลิกอันไหนไม่ยุ่งไม่แตะไม่ต้องได้ยิ่งดีครับผม
ครับที่เด่นพูดมายิ่งตอนนี้ด้วยยุคนี้นะบอกให้เลยว่าคุกตอนนี้นะ
ใช่
เป็นอะไรที่แบบระเบียบมากมีผ้าสามผืนกินเป็นระเบียบนู่นนี่นั่นเอ่อหรือว่าจะเป็นสิ่งเสพติดอะไรทุกอย่างที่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 ใครเคยคิดว่าเอ้ยมันต้องมีในเรือนจำมันต้องตอนนี้ไม่มีแล้วผมบอกให้เลยยิ่งมีความลำบากเข้าไปอีกนะ นายเข้าถึงเราง่ายเข้าไปอีกคือดูดบุหรี่ก็ผิดแล้วอะตอนนี้นะความลำบากเอ่ยในการที่แบกซุงตากแดดการทำโทษโดนทำโทษในการที่เวลาทำผิดในคุกเนี่ยเป็นยังไงนะฮะผมฝากด้วยนะน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสัมผัสผมบอกให้เลยนะรสชาติคุกไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดแน่นอนนะครับคุณร้องกลับบ้านแน่นอนนะฮะถ้าใครไม่เจอเพื่อนไม่ได้มีเพื่อนคุณอาจจะไม่เป็นขาใหญ่เพื่อนคุณอาจจะอยู่กันแบบธรรมดาเนี่ยคุณลำบากแน่นอนนะฮะนะฮะ
ใช่ ลำบากแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้น อี พี นี้ผมฝากด้วยอ่ะขอข้อคิดให้กับน้องๆนะฮะก่อนก่อนก่อนที่จะปิด
ก็อยากจะบอกน้องๆพวกวัยรุ่นนะพวกที่เลือดร้อนอ่ะเพราะผมก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนผมเลือดร้อนอยู่แล้วเลือดร้อนเลือดนักเลงอ่ะเลือดห้าวตามพวกตามไอ้กูมีพวกกูมีเพื่อนกูมีอะไรเยอะแยะมากมายไม่ค่อยกลัวใครแต่พอไปมาปุ๊บเราไปทำความผิดทำอะไรขึ้นมาปุ๊บเราเข้าไปอยู่ข้างในมันไม่ดีไม่ได้สบายครับผมถ้ามีลูกคุณมีลูกหรือคุณมีลูกหลานหรืออะไรเงี้ยคุณก็บอกหรือสอนลูกหลานว่าอย่าไปทำความผิดเลยอยู่ข้างนอกดีที่สุดแล้วข้างในอ่ะมันไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิดนะคุณที่เห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยคนนู้นคนนี้มาออกมาเล่าให้ฟังมันมันอาจจะดูสบายอาจจะดูอาจจะสมบูรณ์แบบหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกข้างนอกสบายสุดแล้วโลกกลมๆเนี่ยสบายกว่า
ก่อนที่จะจบกัน เออ อืม อืม
ไม่ใช่โลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมมันลำบากเป็นไม่ได้อย่าไปทำเลยความผิดไม่ดี
ครับนะโอ้โหนะครับสำหรับช่องผมนะสำหรับ
ครับผม
อี พี นี้คือมีคำถามนะอยากจะมาทายกันให้กับพวกเอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเรานะอยากจะมีรางวัลแจกนะก็คือเสื้อเนี่ยเสื้อเสื้อที่ผมใส่อยู่นะ อยากจะถามคำถามนะว่าเนี่ยเกี่ยวกับ อี พี เด่นบางพลัดเนี่ยนะฮะอยากจะถามว่าใครเป็นคนช่วยเด่นบางพลัดช่วยป้องกัน ในการที่มีคนมามองเด่นบางพลัดเป็นผู้หญิงเป็นหน้าอ่อนเป็นหน้าอ่อนแบบ
นะเออเป็นแบบว่าเหมือนว่า
สวยเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ย
เออประมาณเนี้ย
ใครเป็นคนช่วย
คนมาช่วยผม
เด่นบางพลัดนะคำตอบตอบมาได้เลยนะในใต้คอมเมนต์นี้นะ อี พี นี้นะตอบใครตอบถูกเป็นคนคนแรกรับเสื้อแบบนี้ไปเลยนะ นี่นะรับเสื้อแบบนี้ไปเลยนะครับนะโอเคนะครับนะฝากด้วยนะครับรีบๆตอบกันมานะครับ
รีบๆตอบเม้นต์กันมาเยอะๆ
ก็ขอขอบคุณนะครับน้องเด่นบางพลัดนะขอบคุณนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ครับ
Subscribe นะ
Subscribe
อี พี ต่อไปนะใครอย่าพลาดนะบอยเดอะฮัคเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าบอยเดอะฮัคประวัติเขายังไงอะไรยังไงนะใครอยากรู้ เอฟ ซี บอยเดอะฮัคติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ